นี่ของเล่นใหม่มาอีกแล้ว
โอ้โห เอฟ ซี ถูกใจแน่นอน
รุ่นนี้นะคะคือ AJ C-LION ของเรานั่นเองตัวไบค์นะคะ อัปเกรดชุดแต่งน้องมินเนี่ยนให้กับ AJ C-LION ด้วยนะคะสำหรับลูกค้า
โอ้โหน่ารักมาก โอ้โห
ติด เสร็จสำเร็จไปจากร้านเลยทุกคน ตอนนี้นะคะทำได้ทั้ง สาม สีเลยนะถ้าเกิด original มันต้องสีเหลืองใช่ไหม
ใช่
อ่าเป็นตัวนี้นะคะก็ใส่ตามินเนี่ยนแบบนี้เลย หรือว่าจะอยากได้สีอื่น เป็นสีขาว
อ่า
<coughs> สีน้ำเงิน
ค่ะ
มีหมดเลย นี่นะคะก็คือ AJ รุ่น C-LION นั่นเองนะ ยังได้มอเตอร์แรงๆ สองพัน วัตต์เหมือนเดิมน้องเมย์แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ
อืม
ได้เป็นแบตเตอรี่กราฟีนใช้งานยาวๆเลย สอง ปีนะคะ ตัวนี้ความเร็วสูงสุดนะคะ ได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะน้องเมย์แล้วก็ระยะทางเนี่ยได้ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร แน่นอนเห็นหน้าตาซิ่งๆแบบนี้ คนจะชอบแบบว่า เฮ้ยมันดูเหมือนรถน้องของเล่นอะมันต้องจดทะเบียนไม่ได้แน่ๆเลยใช่ไหมทุกคน
เออ อ่า
จะบอกว่าตัวนี้นะคะสามารถจดทะเบียนแล้วก็พรบได้ด้วย
ก็คือขี่ไปตำรวจไม่จับแน่นอน
อ่ะหมายความว่าคุณสามารถพาน้องมินเนี่ยนเนี่ยซิ่งไปได้เลยนะคะ ขึ้นถนนได้เลยตำรวจไม่จับแน่นอนอ่า
โอ้โหเก๋เกินนะคะ
เบาะทำให้ใหม่ด้วย
ให้เข้ากับชุดสีเนาะ
ใช่แล้วเบาะนี่แอบเหมือนจะแอบปาดด้วยหน่อยนึงอ่า
อ่า โอ้สิ่งเกิน
C-LION นะคะเขาให้มาชุดแต่งเป็นปั๊มตู้ปลามาสำเร็จจากโรงงานเลยซิ่งๆแบบนี้นะคะเขามีระบบ Cruise Control มาให้ด้วย
เกียร์ถอยหลังก็มีแบบนี้เลย
อ่ามีเกียร์ถอยหลังให้ด้วยนะคะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้นะคะ แล้วก็อ่าตัวรถนี่ก็มาพร้อมกับทั้งกุญแจแล้วก็รีโมทสตาร์ทด้วยต้องใส่ของทุกคนมันกว้างมากนะคะ
โอ้โหใส่ของได้ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้มั้งเลยนะพี่
นี่ดูดิ อ่าจริงๆดูแล้วน่าจะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้เลยสบายๆ
โอ้โหเก่งมากเลยนะคะ มาส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะพามาดูตรงนี้เป็นเรื่องของไฟนะคะ เผื่อ เอฟ ซี อยากเห็นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟแบบนี้เลยเนาะ สิ่งเท่ๆแบบนี้นะคะ
ตัวนี้เนี่ยแน่นอนว่ายังสามารถแต่งต่อได้เยอะน้องเมย์
อืม
ทรงยอดนิยมแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าไปต่อได้อีกไกลนะคะสำหรับตัว AJ C-LION นะคะ ตอนนี้ราคาปกตินะคะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วตอนนี้สำหรับใครที่สนใจนะคะ ตัวนี้นะคะน้องมินเนี่ยนของเรานะคะ มี gift voucher ให้ด้วยลดไปเป็นหมื่นนะน้องเมย์
โอ้โห
ลูกค้าที่สนใจนะคะ เป็นเงินสดหรือผ่อนไฟแนนซ์ก็ได้ด้วย
ก็คือได้ voucher ทั้งคู่นะคะ
อ่าได้ voucher ทั้งคู่นะคะ ตัวนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ฟรีดาวน์ทำสัญญาฟรีถึงหน้าบ้านเลย ใครสนใจนะคะ ติดต่อช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะ เรามีทุกช่องทางเลยนะคะ
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญเจ้าสัวไบค์นะคะ เรามีพื้นที่ทดลองขับด้วย ลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถน้องมินเนี่ยนตัวจริงที่หน้าร้านนะคะ แล้วก็ทดลองขับได้ด้วยนะ บอกเลยนะว่ามีจำนวนจำกัดนะคะ อ่าใครเห็นคลิปต้องรีบเลยนะคะ ถ้าเกิดสนใจอยากได้นะ
อ่า